ออมเปิดภาพน่ารักแอมควงดินเนอร์มื้อหรูฉลองครบรอบรัก สี่ ปี เรียกได้ว่าแบ่งปันโมเมนต์สวีทหวานให้แฟนๆได้ชมอยู่เรื่อยๆเลยก็ว่าได้สำหรับคู่รักคู่หวานที่หลายๆคนต่างลุ้นข่าวดีอย่างนางเอกสาวออมสุชามานะยิ่ง และหวานใจไฮโซหนุ่มแอมพิธานองโคสิทธิ์ที่มักจะเสิร์ฟโมเมนต์สวีทมุ้งมิ้งให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆในวันสำคัญ อย่างล่าสุด สิบสี่ ตุลาคม ออมสุชาก็เพิ่งจะเปิดภาพหวานนั่งอิงไหล่หนุ่มแอมกลางอินสตาแกรมส่วนตัวไปหยกๆ หลังจากที่หวานใจหนุ่มพาไปดินเนอร์มื้อหรูแสนอร่อย เนื่องจากวันครบรอบรัก สี่ ปี พร้อมกันนี้นางเอกสาวก็ยังได้แนบแคปชั่นบอกว่า Happy four Anniversary ค่ะ ขอบคุณที่พามาทานอาหารอร่อยๆนะคะ Always love you ค่ะ สาดความสวีทหวานมาให้ได้ชมแบบไม่มีพักอย่างนี้ก็ทำเอาเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์แซวและร่วมฉลองรัก สี่ ปีให้กับออมและแอมกันอย่างคับคั่ง